แต่พี่พี่เอาพี่ไปพี่เอาไปไอ้ตัวนั้นเป็นไงบ้างพี่
อยู่กรุงเทพแล้วใช้ได้เลย เฮ้ยไม่ต้องแย่งกันอาหารได้กินกันทุกคน
ไม่เป็นไรอาหารคุยลูกกินไปเลย เดี๋ยวป๋าจัดมา บอกบอกลูกบอกบอกใจเย็นลูกเย็นบอกเลยใจเย็นอย่าอย่าเพิ่ง เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะ เอาไปแข่งนะเดี๋ยวเวลาตอนกลับมันปัญหาเรื่องขนของกลับมาเลย
ไม่ก็ขายทิ้งที่สนามเลย
พวก
ไม่ไม่พอบอกขายวงแตกเลย
ไม่พ่อไงโดบอกหลังวันไหนนะ อันนี้บวงทองไม่ใช่บวงทองอันนี้อันนี้ไอ้ ลิกเลยลิกเลย
อ่า แค่เห็นอาหารก็ตีกันแล้ว